ซึ่งวันนี้ topic ที่เราจะมาพูดก็คือการมี baby นะคะ เพราะว่าเรา plan มีเราก็คือติดเร็วมาก ก็รวบรวมเคล็ดลับมาได้ทั้งหมด ห้า ข้อค่ะทุกคน คือทำใจให้สบาย
ทฤษฎีจ๋าไม่ไม่ work ต้องมีอารมณ์ด้วย
เออใช่ใช่แต่ก็คือไม่ให้เหนื่อยเกินไปจนเขาไม่มีแรงที่จะแบบ ทำการบ้านกับเรา
อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jenniechira Channel นะคะ ซึ่งวันนี้ topic ที่เราจะมาพูดก็คือการมีเบบี้นะคะ เพราะว่าเรา plan มีเราก็คือติดเร็วมาก เราขอเปิดตัวแขกผู้มีเกียรติ พี่แบงค์นั่นเองค่ะ พี่แบงค์ไม่เคยออกคลิปจริงจังเลยนะ ทุกคนจะเห็นในในแบบ vlog เที่ยวเฉยๆเนาะแบบพูดนิดๆหน่อยๆ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราแต่งงานกันมาก็คือเกือบปีแล้ว แล้วเราก็คุยกันแล้วว่าด้วยอายุด้วยหลายๆอย่างมันก็คือเหมาะสมแล้ว ผู้ใหญ่พูดเพื่อนพูดคนนู้นพูดคนนี้พูดว่าแบบมันไม่ได้มีง่าย
เพราะว่าตอนต้นปีเราไปตรวจสุขภาพ
เออ อ๋อเราไปตรวจสุขภาพด้วยใช่ตรวจสุขภาพก่อน
แล้วเสร็จแล้ว เอ่อสเปิร์มเขาของของแบงก์อะน้อย
อ่า
หมายถึงว่าจำนวนสเปิร์มอะน้อยก็เลยคิดว่ามันอาจจะยากนิดนึงก็เลยต้องวางแผนไว้ก่อน
ค่ะ ตอนนั้นเรารู้สึกเราจะตรวจที่วิชยุเนาะ
ใช่
ไม่แพงด้วย ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปตรวจที่แบบโรงพยาบาลที่เราอยากจะแบบตั้งใจจะฝากครรภ์หรือคลอดก็ได้นะ เราแบบเอาผลไปให้ได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นอีกก็มันเริ่มแบบมาคุยกันซีเรียสแล้วว่า you ถ้าอยากมี I ก็ไม่อยากเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย มิวก็ทำการแบบศึกษาเนาะ ก็รวบรวมเคล็ดลับมาได้ทั้งหมด ห้า ข้อค่ะทุกคน ข้อแรกนะคะ ก็คือเราต้องนับวันตกไข่ให้เป็นก่อนค่ะทุกคน วันตกไข่ก็คือสมมติผู้หญิงปกติจะมีรอบเดือนอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัน วันที่ตกไข่เนี่ยก็จะเป็น day สิบสี่ เราจะนับตั้งแต่วันที่เป็นประจำเดือนวันแรก สมมติว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเนาะ สมมติเราเป็นประจำเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคม day หนึ่งก็คือหนึ่งกรกฎาคมแล้วก็นับ day สอง สองกรกฎาคมไปเรื่อยๆ ก็คือเท่ากับว่าไข่ตกเราวันที่สิบสี่ แล้ววันที่เราควรทำการบ้านนั้นก็คือต้องวันก่อนไข่ตกนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้องมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าชุดทดสอบการตรวจไข่ เออไปซื้อตามร้านขายยาได้เลย อันเนี้ยต้องตรวจตอนบ่ายนะ ไม่ใช่ตรวจเหมือนท้องที่มาตรวจตรวจตรวจตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าขึ้นสองขีดเข้มเนี่ยแสดงว่าประมาณอีก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมงอะไข่เราจะตกก็คือให้เตรียมตัวทำการบ้านได้เลย
ตอนเราตรวจอ่ะมันไม่ได้ขึ้น
มันไม่ขึ้นสักทีเลยทุกคน
มันไม่ขึ้นตอนที่จะติดเนี่ยทางนั้นรู้สึกมันขึ้นจาง
มันขึ้นจาง ใช่ อีกเส้นหนึ่งมันจะต้องขึ้น
ๆแสดงว่ามันใกล้ไข่ตก
และอย่างที่สองเนาะ ก็คือการดูแลตัวเอง อย่างผู้หญิงอ่ะก็ไม่ควรออกกำลังกายหนักมากค่ะทุกคน อย่างช่วงนั้นมิวก็คือไม่เล่นเวทที่แบบยกหนักๆเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เราร่างกายอ่อนเพลีย เพราะเราต้องไปซ่อมแซมอย่างอื่นเนาะ แล้วก็แต่ผู้ชายก็ไม่ได้บังคับเนาะ แบบก็ออกกำลังกายเดินเหินเป็นปกติใช่แต่ก็คือไม่ให้เหนื่อยเกินไปจนเขาไม่มีแรงที่จะแบบ
ออกกำลังกายปกติ ครับ
ทำการบ้านกับเรา
อืม
ค่ะแล้วก็กินของมีประโยชน์นี่ก็คือ basic เนาะก็คือกินอาหารครบห้าหมู่กินผักผลไม้มากขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็คือทานวิตามินค่ะเพราะว่าอย่างพี่แบงค์คือสเปิร์มเขาไม่ได้แบบมากพอใช่ไหมคะมิวก็เลยไปหาวิตามินก็คือเป็นวิตามินจากออสเตรเลียมิวขึ้นชื่อให้ว่าแบบเป็นของเอลวิสก็คือมีทั้งของผู้หญิงผู้ชายเลยซึ่งจริงๆแล้วคนไหนที่ plan จะมีน้องก็คือควรทานล่วงหน้าก่อนสามเดือนเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอแนะนำมาอย่างที่สามก็คือต้องไม่เครียดโอเคเราตั้งใจแหละแต่เราจะต้องไม่เครียดเพราะว่าอย่างมันก็ต้องแบบตาม feeling ไปด้วยทุกคนนึกออกป่ะแบบคือทำใจให้สบาย
ทฤษฎีจ๋าไม่ไม่ work ต้องมีอารมณ์ด้วย
เออใช่ใช่แล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับข้อต่อไปก็คือต้องจัดบรรยากาศให้เหมาะสมนะคะในวันที่แบบจะมาถึงแล้วมีการทำการบ้านเนี่ยประมาณห้าวันต่อเดือนก็คือก่อนไข่ตกสามวันวันไข่ตกเลยแล้วก็หลังไข่ตกอีกวันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือที่มิวใช้ทฤษฎีนี้นะก็คือต้องเตรียมพร้อมอ่ะเราก็ผู้ชายก็ยังไง
ผู้ชายเก็บไว้ก่อน
อ๋อเออนี่นี่ทริคเขาเขาไม่ยอมเลยจนแบบอาทิตย์หนึ่งเลยป้าเก็บไว้อะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือทริคเล็กๆน้อยๆระหว่างการทำการบ้านค่ะ
ต้องเก็บ สุดท้ายอ่ะคือต้องสอดใส่เข้าไปให้ลึกที่สุดเท่าที่ทำได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะยังไม่ถอดออกมา
อืม อ่าใช่ใช่ค่ะไว้ก่อน
ควรจะค้างไว้ก่อนประมาณสิบถึงสิบห้านาที
อ๋อโอเค
แล้วก็ควรจะดึงดึงดึงตัวผู้หญิงขึ้นให้เป็นแนวแนวแนวลงอ่ะ
ตามแรงโน้มถ่วงโลกเนาะทุกคนนึกภาพออกป่ะว่าอะไรจะไหลลงได้มันก็คือต้องสูงขึ้นเนาะก็เทคนิคมันก็เหมือนแบบเอาหมอนมาลองใต้ตรงสะโพกนอนค้างไว้อย่าเพิ่งลุกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบจะยกขา
ยกขา
<laughs> ยกขาขึ้นอย่างเออมันก็ได้หมด
ก็แล้วแต่ พอเสร็จทำกิจกรรมเสร็จแล้วไม่ควรไปอาบน้ำ
อ่าใช่ก็คือ
ควรจะทิ้งไว้อย่างนั้นก่อน
นอนไปเลยทุกคนก็คือนอนไปเลยก็ผลปรากฏก็คือเดือนเดียวจริงๆทุกคนเดือนเดียวแล้วเราก็ไม่คิดว่าเดือนเดียวจะติดเลยด้วยอะ
ใช่
เรื่องการนอนก็สำคัญมากนะคะคือถ้าเรานอนไม่พออย่างเงี้ยก็ส่งผลต่อทั้งฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงต้องทำพื้นฐานให้ได้ก่อนอะแล้วก็มาลองทำเทคนิคนี้พื้นฐานง่ายๆก็คือแบบไม่เครียดนอนหลับให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็มาทำตามเทคนิคห้าข้อที่มิวแนะนำเนาะมิวว่าแบบติดภายในสามเดือนแน่นอน
ก็ถ้าอยากได้ลูกชายลูกสาวก็ไปศึกษาเอาดูว่าท่าไหน
ที่เหลือก็คือ เอออันนี้มิวไม่รู้อันนี้มิวยังไม่รู้สำหรับวันนี้ต้องขอไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด Share
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบาย